สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมลดริ้วรอยนะคะครีมบำรุงผิวสูตรลดริ้วรอยสูตรนี้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนใครที่มีริ้วมีรอยห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องซื้อครีมแพงๆเราก็ทำใช้เองได้เลยนะคะโอเคค่ะถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนสับผสมอ่าส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลวัสลีนนะคะในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำมันทับทิมนะคะ ใครไม่มีน้ำมันทับทิมนะคะมีน้ำมันตัวอื่นๆที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะทุกคนเราสามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันทับทิมนะคะเขาจะมีปริมาณสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆเลยนะคะนอกจากนี้น้ำมันทับทิมยังเป็นแหล่งที่ดีของวิตามินซีวิตามินอ ีวิตามิน บี ห้า นะคะและโพแทสเซียมนะคะสารอาหารมากมายเลยนะคะคุณประโยชน์กับ ผิวพรรณของเรานะคะในส่วนของน้ำมันทับทิมหาได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะใครไม่มีมีตัวอื่นก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะเราจะใช้น้ำมันทับทิมอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชาเพื่อที่จะมาละลายเจลวัสลีนนะคะนี่นะคะทุกคนปั๊มลงไปเลยนะคะ กะเอาเลยนะคะ สองถึงสาม ช้อนชาเพื่อที่จะไปละลายเจลวัสลีนนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนสองตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะเพราะว่าเจลวัสลีนเขาจะค่อนข้างหนืดนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ละลายเจลวัสลีนก่อนเราจะค่อนข้างผสมเข้ากับตัวอื่นยากนะคะ ผสมให้เขาละลายเป็นเนื้อครีมเหลวๆก่อนนะคะทุกคน นี่เลยนะคะเขาจะผสมเข้ากับตัวอื่นได้ง่ายนะคะถ้าเราผสมออกมาให้เข้าเหลวๆแบบนี้แล้วนะคะทุกคน พอประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชาหรือกะเอาตามปริมาณเราจะทำมากทำน้อยนะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงใบมะรุมนะคะ ใครไม่มีมีผงตัวอื่นๆเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของผงใบมะรุมเขาจะช่วยควบคุมความหมองคล้ำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสก็จะมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี ที่สูงมากๆเลยนะคะ เขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคน เราจะใช้ผงใบมะรุมอยู่ที่ปลายช้อนนะคะ เราจะไม่ใช้เยอะนะคะทุกคน เขาจะออกมาสีเขียวเหมือนกับผงชาเขียวเลยนะคะ หรือใครจะใช้เป็นผงชาเขียวตามมัทฉะแทนได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าหรือครีมสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน เราทำออกมาแล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ บางคนบอกว่าทำออกมาแล้วทำไมไม่เป็นเนื้อครีม เป็นที่เจลว่านหางจระเข้หรือเปล่าคะทุกคน เพราะว่าเจลว่านหางจระเข้บางยี่ห้อบางชนิดเขาก็อาจจะเหลวนะคะ ให้เราดูตรงเจลว่านหางจระเข้ที่เราซื้อยี่ห้อไหนที่ว่าเขาข้นนะคะ ทุกคน ส่วนตัวบอกเลยว่าเจลว่านหางจระเข้ที่ส่วนตัวซื้อมาใช้นี่เป็นเจลลอนเลยนะคะ เนื้อเขาดีเนื้อเขาสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีการเหลวนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อเขาข้นสวยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เนื้อครีมเขาจะออกเขียวๆอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ ทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ วิธีเก็บรักษาเก็บใส่กระปุกเข้าตู้เย็นได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะคะ หรือตู้เย็นใครเย็นจัดก็เก็บได้นานกว่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ทาได้เลยนะคะ เช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เขาไม่เขียวนะคะ ทุกคนเวลาที่เราเอามาทาหน้าแบบนี้แล้วเขาจะไม่เขียวเลยนะคะ ใครที่มีผิวแห้งกร้าน ผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ บอกเลยสูตรนี้ เอาอยู่เลยนะคะ คนเราถ้าผิวแห้งกร้าน ผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ ทุกคนเราจะมีริ้วมีรอย และเราก็จะเกิดฝ้าได้ง่ายด้วยนะคะ ถ้าผิวของเราชุ่มชื้นแบบนี้เราก็จะไม่ไวต่อแสงนะคะ ทุกคนผิวเราจะอิ่มน้ำจะใสมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราทาแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ทาเช้าทาเย็นได้เลยนะคะ เก็บใส่กระปุกเข้าตู้เย็น เก็บได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ตู้เย็นใครเย็นก็จะเก็บได้นานกว่านั้นนะคะ ยืดอายุไปได้อีกเลยนะคะ ใครอยากมีผิวที่ดี ผิวที่สวย ผิวที่สดใสห่างไกลริ้วรอย อยากมีเล็บแข็ง มีผมที่ยาวเร็ว มีเล็บที่แข็งแรง ไม่อยากงอกก่อนวัยนะคะ ไม่อยากมีริ้วมีรอยก่อนวัย สั่งมาได้เลยนะคะ นาร่าคอลลาเจนตัวที่อยู่ข้างหลังนี่เลยนะคะ กระปุกสีชมพูตัวนี้นะคะ กระปุกเดียวจบทุกปัญหาเลยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ